สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เพื่อไทยอัดประยุทธ์ใช้กฎหมายจัดการคนเห็นต่าง จี้สอบเจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงกับป้านาบ้านโป่ง ไล่นายกไปรักษาไบโพล่า เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวทัศนีบูรณปกรณ์ สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย กล่าวว่าจากกรณีนางวันธนาโอทองมายืนรอพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายก ระหว่างลงพื้นที่ตรวจราชการที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี เพื่อร้องขอความเป็นธรรมพร้อมตำหนิการทำงานที่ไม่สนใจแก้ปัญหาให้ประชาชน แต่ถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของพลเอกประยุทธ์จับกุม ด้วยวิธีรุนแรง ทั้งกระชากลากตัวและปิดปาก นอกจากนี้ยังถูกเจ้าหน้าที่สภ.บ้านโป่งแจ้งข้อกล่าวหานางวันธนาสามข้อหานั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าละอายที่พลเอกประยุทธ์ใช้กฎหมายเป็นอำนาจปกป้องตัวเอง กรณีที่เกิดขึ้นที่ราชบุรี เป็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่งแสดงออกทางการเมืองที่แตกต่างจากพลเอกประยุทธ์ แต่ภาพที่ออกมาเป็นการใช้อำนาจรัฐกระทำต่อประชาชนเชื่อว่าภาพจะฉายออกไปทั่วโลกอย่างแน่นอน อับอายขายขี้หน้าประชาคมโลก อยากถามพลเอกประยุทธ์ว่าไม่รู้สึกอะไรเลยหรือ จะสั่งให้สอบการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ หรือพลเอกประยุทธ์ไม่เห็นหัวประชาชนที่เดือดร้อนจากการบริหารประเทศของตนเอง นางสาวทัศนีกล่าวต่อว่า การลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์ในแต่ละจังหวัด สร้างปัญหาหนักใจให้เจ้าหน้าที่ที่ฝ่ายความมั่นคง เพราะต้องระดมทั้งทหาร ตำรวจ และฝ่ายปกครองนับพันนายมาตั้งแถวรอรับ ต้องมีเจ้าหน้าที่จัดเตรียมพื้นที่ ขอคนมารอต้อนรับ จัดเตรียมป้ายเชียร์ มีบริษัทออร์แกไนซ์บริหารจัดการ ซักซ้อมคำพูด ซ้อมเพลงเชียร์ กำกับการแสดงต้องพูดแบบนี้เท่านั้น พูดอย่างอื่นไม่ได้ ดังนั้นการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์จึงเป็นเพียงผักชีโรยหน้า ไม่มีทางที่จะรับทราบความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างแท้จริง พลเอกประยุทธ์ยิ้มรับแต่คำชม ไม่ยอมรับคำตำหนิติเตียน ไม่ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง ใครแม้แต่จากประชาชน พลเอกประยุทธ์จะออกอาการสติแตกทันที หากมีคนแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างและพร้อมใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเพื่อปกป้องตนเอง กระทำด้วยความรุนแรง ไม่คำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชน รวมทั้งละเมิดหลักการรัฐธรรมนูญ ที่บัญญัติว่า ประชาชนทุกคนมีสิทธิแสดงออกทางการเมือง แต่พฤติกรรมที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์ไม่ยอมรับความเห็นต่าง จะแสดงออกทางสีหน้าทันที ออกอาการไม่พอใจหากมีคนแสดงความเห็นต่างจากตัวเอง พลเอกประยุทธ์ควรไปรักษาอาการไบโพล่า อย่ามัวแต่หวงอำนาจจนทำร้ายตัวเองต่อไปอีกเลย นางสาวทัศนีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ